การทดลองอีกอันหนึ่งที่เราจะพูดถึงนะครับ เรียกว่าเป็นการทดลองของ เดวิสันแล้วก็เกอร์เมอร์นะครับ การทดลองนี้เป็นการทดลองที่แสดงให้เห็นถึงนะครับ แสดงถึง คุณสมบัติ เชิงคลื่นของอิเล็กตรอนนะครับ คุณสมบัติเชิงคลื่นของอิเล็กตรอนนะครับ การทดลองนี้นะครับ เอ่อคือคืออะไรนะครับ การทดลองนี้คือ เรามีแหล่ง กำเนิดนะครับอิเล็กตรอน ซึ่งเร่งให้อิเล็กตรอนนะครับมีความเร็ว ที่เราต้องการนะครับ อิเล็กตรอนก็จะวิ่งเข้าไปสู่ target ของเรานะครับ target ของเราในกรณีนี้ก็จะเป็นโลหะ นะครับ โลหะที่ว่านี้เป็นนะครับเป็น คริสตัล นะครับ นั่นก็คือเป็นโลหะที่มีการเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบมากๆนะครับ โลหะที่ เดวิสันแล้วก็เกอร์เมอร์ใช้คือโลหะนิกเกิลนะครับ เอ็น ไอ ทีนี้ นิกเกิลที่ว่ามันเป็นนิกเกิลที่เป็นคริสตัลนะครับ นั่นก็คือ อะตอมของนิกเกิลนะครับ ก็จะเรียงตัวกัน นะครับ อย่างเป็นระเบียบ นะครับโลหะที่บางทีเราเห็น อย่างเช่น แท่งอลูมิเนียมหรืออะไรพวกนี้อาจจะไม่ใช่เป็นคริสตัลนะครับ นั่นก็คือ เนื้อมันอาจจะไม่ได้เรียงตัวกันเป็นระเบียบอย่างที่เราวาดอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องเป็นโลหะที่เตรียมมาให้มันมี ลักษณะเป็นคริสตัลนะครับ ทีนี้เวลาที่อิเล็กตรอนนะครับวิ่งเข้าไปชนกับ ตัว target ที่เป็นโลหะนิกเกิลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าอิเล็กตรอนนะครับมันเป็น อนุภาคนะครับ มันก็อาจจะนะครับชนกับ อะตอมของนิกเกิลนะครับ ก็อาจจะกระจาย ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ โดยที่ทิศทางการ สะท้อนหรืออะไรทำนองนี้นะครับ เป็นทิศทางแบบสุ่มนะครับ เราไม่ได้ สามารถที่จะทำนายได้ว่าอิเล็กตรอนมันจะวิ่งไปทางไหนได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เดวิสันกับเกอร์เมอร์พบนะครับ พบว่ามันมีทิศทางหนึ่งนะครับ ที่พบว่าอิเล็กตรอนส่วนใหญ่ มันสะท้อน ออกมาที่ทิศทางนี้ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะว่าถ้าเกิดอิเล็กตรอนมันทำตัวเป็นอนุภาคเนี่ย มันไม่น่าที่จะ วิ่งไปที่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ ทิศทางทุกทิศทางก็น่าจะมีการสุ่มที่เท่าๆกัน นะครับปรากฏว่าการที่เราจะอธิบายถึงผลการทดลองนี้ได้นะครับเราต้องมองอิเล็กตรอนเป็นคลื่นนะครับ โดยที่เราจะใช้ความยาวคลื่น เดียวกับความยาวคลื่นเดอบรอยที่เราพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเมื่ออิเล็กตรอนนะครับวิ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดเนี่ยมันก็อาจจะมีโมเมนตัมค่าหนึ่งนะครับเท่ากับ p พออิเล็กตรอนหลุดออกมาแล้วเนี่ยการที่มันมีโมเมนตัมค่าเท่ากับ p นะครับมันทำตัวเสมือนเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเท่ากับแลมดาเป็นไปตามสมการนี้นะครับ พอมันทำตัวเป็นคลื่นปุ๊บทำไมมันถึงอธิบายปรากฏการณ์อย่างนี้ได้นะครับ เวลาที่คลื่นนะครับสะท้อนกลับจากตัว อะตอมพวกนี้นะครับอะตอมพวกนี้จะทำตัวเหมือนกับเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอันใหม่นะครับสมมติว่าถ้าเกิดเราลองซูม นะครับ บริเวณนี้นะครับวาดให้มัน โตขึ้นนะครับ สีแดงนี่คืออะตอมของนิกเกิลนะครับ พออิเล็กตรอนเป็นคลื่นแล้วเนี่ยนะครับ การที่อิเล็กตรอนสะท้อนกลับไปที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ มันทำให้เกิดการแทรกสอดได้ นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้พูดถึงอย่างละเอียดในบทก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าหลักการก็คือถ้าเกิดเราเอาตัว detector นะครับตัวตรวจวัด อิเล็กตรอนนะครับไปไว้ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ย เราพบว่าระยะจากอะตอมตัวหนึ่งนะครับเทียบกับ ระยะของอะตอมอีกตัวหนึ่งไปยัง detector นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราวาด เส้นนะครับ เส้นตรงนี้ นะครับเทียบกับเส้นนี้ นะครับนี่คือเอ่อเส้นทางนะครับจากอะตอมของนิกเกิลไปยังตัว detector นะครับถ้าเกิดระยะห่างตรงนี้นะครับระยะห่างตรงนี้ มีค่าเท่ากับความยาวคลื่นพอดีนะครับก็คือหนึ่งแลมดา มันจะทำให้เกิดการแทรกสอดนะครับทำให้คลื่นเนี่ยมันเสริมกันนะครับจนทำให้อิเล็กตรอนนะครับมันมีความเข้มนะครับที่มากขึ้นตอนที่เราเอา detector ไปไว้ตรงนี้ นะครับซึ่งถ้าเกิดอิเล็กตรอนเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นคลื่นนะครับ มันก็จะไม่เกิดการแทรกสอดแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ก็อย่างที่บอกเราก็น่าจะเห็นอิเล็กตรอนกระจาย ไปยังมุมต่างๆนะครับอย่างเท่าๆกันนะครับเพราะว่ามันต้องสุ่มแต่ด้วยความที่ว่าอิเล็กตรอนนะครับส่วนมากนะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะสะท้อนกลับมาออกมาที่มุมนี้โดยเฉพาะนะครับมันทำให้เรา แสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีความยาวคลื่นนะครับแล้วเราก็สามารถหาความยาวคลื่นนะครับ จาก ผลการทดลองได้ด้วยแล้วเราก็พบว่าการทดลองนะครับให้ความยาวคลื่นตรงกับสูตรที่ได้จากความยาวคลื่นเดอบรอยตรงนี้ นะครับ ก็ ตัวอย่างตัวเลขนะครับที่ใช้ในการทดลองนะครับการทดลองพบว่า อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาตรงนี้นะครับมี โมเมนตัมที่ทำให้เวลาที่เอาไปใส่สูตรนี้แล้วนะครับมีความยาวคลื่นเดอบรอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด ห้าเจ็ด อังสตรอมนะครับหนึ่งอังสตรอมคือสิบยกกำลัง ลบสิบ เพราะนั้นก็เป็นสิบยกกำลังลบสิบเมตร นะครับสิบยกกำลังลบสิบเมตร เสร็จแล้วนะครับ ระยะห่างระหว่าง อะตอมในคริสตัลของนิกเกิลเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุด หนึ่งห้า อังสตรอม นะ สองจุดหนึ่งห้า อังสตรอม นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราจะหามุมนะครับถ้าเกิดวัดมุม ที่เทียบกับเส้นตรงกลางนะครับว่ามุมไหนที่เราจะเห็นอิเล็กตรอนมากสุดนั่นก็คือทำให้เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันนะครับเราต้องทำให้ระยะตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดาพอดี นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดาพอดี นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราเอา สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเอามาวาด ให้มันโตขึ้น นะครับตรงนี้คือ มุมตั้งฉากครับแล้วก็ตรงนี้คือ สองจุดหนึ่งห้า อังสตรอม นะครับคือตรงนี้ ส่วน ระยะที่เราต้องการให้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดาก็คือก็คือเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดา ซึ่งแลมดาก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อังสตรอมนะครับส่วนมุมที่ว่านะครับ คือมุมตรงนี้ นะคือมุมตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดเราลองไล่เรขาคณิตดูก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับมุมนี้ นะครับเพราะนั้นเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงเนี่ยจะมีค่านะครับเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า อังสตรอม นะครับคูณกับไซน์ ของมุมนี้นะครับต้องมีค่าเท่ากับแลมดา ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อังสตรอม นะครับเพราะนั้นเราจะได้ว่าไซน์ของมุมที่ทำให้ อิเล็กตรอนคลื่นของอิเล็กตรอนมันแทรกสอดกันจนทำให้ความเข้มอิเล็กตรอนมีค่าสูงนะครับเรา detector มาไว้ตรงนี้นะครับไซน์ต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับหน่วยอังสตรอมก็ตัดกันหารด้วย สองจุดหนึ่งห้า นะครับเพราะฉะนั้นมุมนะครับก็มีค่าเท่ากับ arc sin หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับหารด้วย สองจุดหนึ่งห้า ตรงนี้ก็จะมีค่า อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศา นะครับนี่คือการทดลองอที่เดวิสันแล้วก็เกอร์เมอร์นะครับทำ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าอิเล็กตรอนนะครับทำหน้าที่เป็นคลื่น ได้นะครับ